สิมิลัน
ลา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 
ตามไม่ทัน
ลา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 
ไปแล้วสองไปแล้วหมดเหลือกูคนเดียว Morning นะฮะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่นี่แล้วฮะวันนี้เราอยู่พังงาเขาหลัก วันนี้เราไปกับ
แปดเกาะ
wow andaman แปดเกาะคือมึงจะไปแปดเกาะเหรอ
อันนี้คืออะไร
เป็นภาษาอังกฤษ
อะไร
Good morning
Good Good morning
เนี่ยกดหม้อแบบนิ่งๆเลยเนี่ย
ระวังข้างหลังตรงนะ
คือเขาจะตักแม่งไม่ให้กู แม่งบัวดกดกู
มีน้ำ Apple I have a A A P A pen I have a apple
นะคะ มีบังกะโล มีเต็นท์ มีที่พักนะคะถามถามว่าเล่นน้ำได้ไหมตรงนี้เล่นได้นะคะจากบริเวณซ้ายขวานะคะ ในส่วนตรงกลางนี้ห้ามเล่นเพราะว่าเรือมันจะเข้าออกตลอดเวลาแล้วก็อันตรายนะคะ เราจะอยู่เกาะสี่ที่เกาะเมียงนี้ประมาณ สี่สิบ นาที
เดี๋ยวอีกสักพักนะครับเฮฟวี่จะเปิด บริการแบบใหม่นะครับคือเพื่อนเที่ยว กลุ่มไหนที่เที่ยวแล้วไม่แน่ใจว่าตัวเองจะสนุกหรือเปล่า เรามีบริการ เป็นฝ่าย entertain นะฮะ
ก็อย่างหนึ่งที่ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เอาจริงนะมึงเนี่ย
ลงมาเกาะแรกหลังจากนั่งเรือมาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับเกาะสี่ถามว่ามีอะไรไหมมีหาดที่สวยงามและคนที่เยอะแยะ
สีน้ำสีน้ำพี่สีน้ำ
คนเยอะจริงๆเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย สิบโมงครึ่งอะไรวะ
ตูดตูด
โอ้โหตูดแบบ
ตูดตูดตูด
ที่นี่บราซิลไม่รอดนะครับ
มาไปเช็ค
ผมบอกแล้วว่าพี่อย่าปล่อยไหนผมแพ้ท้องเลยพี่ อยากกินอะไรเปรี้ยวๆมีมะยมดองไหม
โอ้
ท้องอ่ะ
เฮ้ยตะเข็บเพียบเลยระวังนะ
ใช่ใช่ตะเข็บมันไม่กัดดิพี่
เฮ้ย
กาเจ็บบวมเนี่ยเพียบ
เอาเหรอ
บวมแพ้นะ
เลย
จริงเหรอแต่ก่อนเด็กๆกูจับเล่นตลอดเลยอะ
อ่าแปะ
อยู่ๆก็มีการเรียน session shuffle ตรงนี้นะครับ
ดึงแปะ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 
อ่าแค่นั้นเอง อ่า อันนี้แค่หมุนหมุนให้ได้
ดึงแปะดึงแปะ แปะ ตึง แปะอ่ะช้าๆตึงแปะเริ่มเร็วขึ้นตึงแปะตึงแปะตึงแปะเอาตึงแปะตึงแปะแปะตึงตึงหมดแล้ว
บนไอ้สัตว์
ทำไมอะทำไมอะเกิดอะไรขึ้นครับ
ออกนม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมานมครับอาการเมานม
โอ้ย
นี่ครับนี่
นู่นเหรอ
โอ้ยทั้งนมทั้งขาตูดทั้งพุงมาครบครับผม
เขาชื่ออะไรนะชื่อเกาหลีชื่อเกาหลี
มาจริงไหม
เข้าไปดิ
ส่งเลยตามมา
มาดิ
อ๋อตอนนี้เขาคงจะเริ่มกลัวกลัวแล้วพี่
อืม
เริ่มกลัวนึกว่าเป็นมิจฉาชีพฉกกระเป๋า
ดูไม่ใช่คนดี ไอ้เชี่ยดูไม่ใช่คนดีเลย สไตล์ปาล์มครับตอนนี้ มีการเจรจาเกิดขึ้น
โอ้かわ いいね。
Where you come from? เจ็บป่ะ โอเค
One
เอากูเอากูด้วยเหรอ
二三へ。จีนี่三ห้า
อะไร
หนึ่งสองสามไหมพี่
ไง
อ้าวไอ้ทุกคนกาแฟมา อ่า มิกา มิกาโมเอะมิกาโมเอะ ยูริ
ยูริจัง
ยูริตะ ยูนะยูรินะอ๋อ 私はパムです。はじめましてよろしくお願いします。
ยูรินะ ปาล์มเด <laughs>
はい。あ、かわいい。かわいいね。どうも
ตลอด
ปั๊มอยู่กลางดิ
ปาล์มไม่อยู่กลาง
จะได้ลงง่ายๆกลางไว้ตรงกลาง
<laughs> เยี่ยปาล์ม
โอเคมอง
พี่อ้วนไม่เข้าอ่ะครับ
ครับผม
พี่อ้วนไม่เข้าอ่ะครับ
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเท่าหน่อยก็ได้ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า
เขาเขาเป็นคนเกาหลีพี่ อะไรก็ได้เอเชีย
กำลังย้ายละ
ส่วนมากเกาหลีก็ชอบมา เยอะมากเลย
แต่ผู้หญิงญี่ปุ่นชอบ
โอ้ โอ้ มาเป็นตัวเลย
เห็นแต่เขาอะ
โอ้ยเยอะมากเยอะมากเลยเยอะมากเลยเฮียเยอะมากเลยโอ้ยจะร้องไห้
เอาทานหมดแล้วเหรอ
ปล่อยเป็นรอบปล่อยเป็นรอบหมดคิวแล้วครับหมดคิว
หมดคิวแล้วครับผมรอบนี้
คิวหมดคิว
ใครจะดูจ่ายเพิ่มนะฮะ
อุ้ยมันใกล้มากอ่ะ
เกียร์มาเกียร์มา
พี่ที่ตัดวิดีโอเมื่อกี้เห็น
เห็นสันเลยอ่ะ
ปลาโลมาครับแล้วตอนนี้ปลาโลไปแล้ว
วันนี้
ผมว่า
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
โอ้นู่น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  นี่ มาใกล้ๆเรือมั้งดิอยากเหมือนในหนังอะโดเรมอนอะ
นู่นไง
มานี่มามานี่มา
นู่นไงขึ้นตลอดเลย
อ่า
ตอนนี้ขึ้นตลอดเลยโอ้ยนี่ไงนี่ไง
โอ้ สามสี่ตัวโอ้ยมาอุ้ยเยอะเยอะ
โอ้ย
เย่น่ารักเชียว
อุ้ยข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าซ้ายมือขวาขวาขวา
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก
ว้า ว
อย่างเยอะ กูเริ่มรำคาญมึงแล้วไอ้เหี้ย
พี่ยักษ์เข้าขวาหน่อยได้ไหมเข้าขวาหน่อยได้ไหมพี่
อ้าว
หาย อันนี้นี่นี่เขาไหว้
ไกลโคตรไกล
โอ้ โห
โอ้ย
โห
โอ้โหเยอะเนี่ย
ปาล์มกูเป็นมึงกูโดดสู้เลยนะ
ได้เลยพี่เอาเลย
อุ้ยหายเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยอด
ชาวกล้องชาวกล้องลุย
โหพี่ น่ารักอะโอ้ my god โอ้ย สู้ๆอุ้ยอุ้ยพี่มัน มัน
มา
อุ้ยมันมันเหมือนมันมามาทางนี้พี่
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้มาตัวนี้มามานี่แล้วมานี่แล้ว
มันมานี่มันมานี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ไงว่ายมานี่ว่ายมานี่ว่ายมานี่
มันว่ายมานี่
นี่นี่นี่มันมันมา
มันว่ายมามันว่ายมาพี่ตัวนี้
นี่ไงข้างล่างเนี่ยขวามือ
อันนี้ ทำลายบรรยากาศที่เฮีย ไม่โอเคเฮีย อีกตอนนี้เรามาถึง หินเรือใบนะฮะด้านนู้นเพียงแต่ว่า เป็นตอนเที่ยงและจำนวนคนบนเกาะโคตรเยอะเลย
หินเป็ดด้วยพี่อะไรก็ดักโดนัลดัก
ประมาณหกร้อยกว่าคนพี่
โดนัลด์ดัก
โดนัลดัก
หินเกือก
ใช่
แต่ว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกโดนัลด์ดักก็อย่างที่บอกครับว่า หินเรือใบเป็นคนเยอะมากเลย กว่าจะได้คิวขึ้นไปข้างบนก็เลย ก็เลยมีลูกค้าบางส่วนลงไปบนเกาะกันครับแล้วเราก็ขอไปดำน้ำเลย
ไปก่อน
ให้การเสียเวลาเพราะเมื่อกี้ มีปลาโลมาด้วยเห็นใช่ป่ะ
ใช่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 โลมาทริปนี้สุดยอดครับมีโลมา
โคตรเฟี้ยว อันนี้เราหนีจากหินเรือใบมาเล่นน้ำก่อนนะครับแต่ตรงนี้ไม่ได้มีปะการังอะไรเยอะแต่เน้นน้ำใส location สวย ใสปิ๊งจริงดูดิ มันเห็นเรือใบอยู่โน่น แนนซี่ไปก่อนเลย
ผมใช้พลังลอยพี่
Snorkeling session แรกไปแล้วฮะนี่เราก็กลับมา ขึ้น หินเรือใบ เพราะว่า
เรือใบครับเรือใบ
คนน้อยแล้ว
จริงเลย โง่จริงๆเลย
น้ำใสมาก
โง่จริงๆเลย
สิมิลัน spot ที่ลงไปอาจจะไม่ได้มีปะการังเยอะมากนะครับแต่ว่าน้ำใสมากเหมาะการถ่ายรูป แอปถ่ายรูปว่า freedive เก่ง ครับผมเหมาะมาก
ใครวะใครวะ
เพราะวันนี้เราโชคดีมากเลยที่ได้เห็น
วอลนัทไอ้วอลลัส
ฝูงปลาโลมา
วอลลัสเห็นวอลลัสด้วย
แบบมาเป็นฝูงด้วยซึ่งแนนเองก็ไม่เคยเจอเป็นฝูงขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่
โชคดีมากเลยวันนี้
เขาไม่สนใจมุกแนนเลยเขาไม่ทำเป็นไม่วอลลัสไง
ตัวไหน
อ๋อ
วอลนุส
เยวรนุสนี่วรนุสอ๋อถ้าเป็นบันไดไม้สบาย นึกว่าแบบเป็นพื้นหินไปเลย ได้ยินเสียงไอ้แนนอยู่ข้างบน
กลัวอะไร
อย่าง
หินเรือใบ
เย่ถึงแล้ว
อยู่ในทะเล
เมื่อก่อนไม่มีบันไดอ่ะ
ยกตี
เมื่อก่อนบันไดอยู่ข้างบนไม่จำได้
เฮ้ย มึงดึงดิ ไม่ได้ถูกโอ้ย
<laughs> ดึงทีไม้คลอนเลยยะ
ดึงเหมือนจะทำลายเขาเลย วิธีการเดินที่ถูกต้องนะครับ
เออไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
มึงทำสลักเลยไหมครับ
ไปเถอะ
เอ้ยออกไปแล้ว ผมช่วยได้แค่นี้
ปลาเมื่อคืนไง
โอเคครับ
ปลาของเรา
ไอ้เชี่ยระหว่างที่ถ่ายรูปที่ไอ้เหี้ยอ้วนแม่งตด
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
กินมาว่ะ กินมาว่ะ
แล้วมึงดูดิรูแม่งอัดอยู่เงี้ย โหยอ้วน
ได้ไหมพี่
ทะเลเขียวเลย
ได้ไหม
โอ้
ตัวทีทะเลเขียวเลยค่ะ
ได้ไหม
ได้พ่อเลย
อยากไปขอพี่อา
แบบนี้เขาเรียกว่า เอามือลูบหิน อย่างนี้เอามือถูหิน อย่างนี้การเรียกเอาหิน ไม่ใช่ เรียกจริงๆ
คลิปนี้แม่งสิบแปดบวกหน่อยนะครับ
พี่ลงลงไกลเลยวะ โอ้
แต่นี้ยังเดินง่ายนะเอาไปไหนวะ <laughs> ช่วยดูหน่อยได้ไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไหน
นั่นไง
เฮ้ยปาล์ม
ปามอยู่นี่พี่
ปาล์ม
ยังยังอีก ยังยังไม่เลิกถ่ายกูอีก เอ้าเจ้าแบบว่า
บางตัวมันจับได้นะ
เฮ้ยใหญ่ยามันสกปรก
อย่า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  เดี๋ยวกัด
นี่แบกิวไอสัตว์ ตอนนี้นะครับเราเจอกับญาติของไอ้แนท
เดอะบอม
โอ้แม่สาวน้อย
สาวน้อย ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินของบางอย่างไม่ต้องมีเหตุผลพี่ความรักก็เช่นกัน
อืม
พี่เคยบอกว่าพี่รักเขาเพราะอะไรบ้างแบบอย่างนี้
มีแต่บางทีมันนึกไม่ออกไง
อ๋อ
ไม่ได้ใช้สมองใช้หัวใจอย่างเดียว
เอาสกูไม่มีแรงก้าวต่อถึงแล้ว
ถึงแล้วอ่ะขึ้นง่ายเหมือนกันนะ
โอ้กระจอก
โอ้บันไดนี่ slope โคตร
โอ้
ร้อนไหม
ร้อนร้อนร้อนพี่
น่าจะโคตรร้อนนะ
เฉยพี่เฉย มันต้องขึ้นทางไหนวะ เดินตามมา
นี่ครับน่าจะร้อนมาก โชคดีที่เราซื้อรองเท้าสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกมา
นี่บิ๊กตูด
เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าอย่ากระโดดอย่ากระโดดถ่ายรูป
กระโดดไม่ได้จริงพี่
กระโดดก็ไปนู่นเลยอ่ะ
หินมันร้อนหินมันร้อน
นอกจากจะ
อันนี้อันนี้ที่อยู่บนสุดใช่ไหมฮะ
ร้อนแล้วยังมีความลื่น ต้องระวังนิดนึงฟู
ปูกับปูกับปูระวังโอ้ปูไม่เสี่ยง คนก็วิวครับ ระวัง
หินเรือใบ <laughs> ชี้เมื่อกี้หัวกระแทกเจ็บที่ผาย
นิวกลัวน้อยหน้า
กล้องอะ
เมื่อกี้โคตรโง่เลยอะ ตอนเดินมา แล้วกูก็ซัดไอ้เหี้ยนี่เข้าไปเต็มเต็มตุ้ม เชี่ยแบบ
เมื่อก่อนบันไดไม่ดีขนาดนี้นะ
เจ็บ คนเริ่มขึ้นมากันแล้ว
เออคนเริ่ม
ตอนนี้ นี่คนเริ่มขึ้นมาเยอะนี่ขนาดแบบว่าไม่เยอะมากนะเพราะเวลาคนเยอะมากๆนี่อันตรายนะเพราะว่า
อันตรายดิ
มันไม่มีที่ให้ยืนแบบกันเท่าไหร่อะแล้วทุกคนก็อยากจะไปหมดเลยอะ
อันนี้เราเดินอ้อมมาทำไมอ่ะ
เปล่าเปล่าพี่จะมาถ่าย ไอ้สองคนนี้เพิ่ม เฟี้ยวมึงต้องเดินไปด้วยเดินไปนู่นไปนี่เดินข้ามไม้ไปเลย
อย่าป้าป้า จะน่าจะพายเลยเอ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ
ปามระวังข้างหลังนะมึงตอนนี้มึงยืนหมิ่นมาก
จบ
มึงก็ตามไปโผล่ป๊อปอีกทีเดียว
ตามไปกับพี่
เออ
จะเดินข้ามลำบากเลย เมื่อไหร่ปาล์มส่งมา ส่งย้อนกลับมาอีกที
ไม่ได้หรอกมันกว่ากว่ากล้องมันจะวิ่งตามมา เน็ตระวัง
หลอนบินเลย
ลงกันแล้วครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องตกนรก
อันนี้คือเหมือนที่บอกเลยไหมเวลาคนมาเยอะๆนี่ ยากลำบากละ
พอมาพี่ ยังพี่พึ่ง
อ้วนจะตดอีกนะ
ครับผม เมื่อกี้ต่อไปแล้ว
เฮ้ย
แหมมึงลงน้อยไกลเชียว
อะไรอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนจะมองหน้ามึง
อ่ะพี่พึ่ง
หมดหรือยังจิ๋มบอกพี่ด้วย
อาจิมไปแล้วเหรอ ตาลายเสียวจิมไปกันเองแล้วนะเนี่ย
หลอนไป
นี่พี่แก้วมาแล้ว มีใคร
เล่นได้ทุกที่ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไป dive อีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วก็หมดวันแล้วครับ dive ต่อไปเป็น dive สุดท้ายของทริปนี้
และสำหรับทริปในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณมากครับผม
เฮ้
ขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
จบแบบเราต้องตรงนี้ครับผม
พวกเราสามสี่
เฮ้ ออมสุดเลยนะพี่หลังเนี่ย
ทริปหมดแล้วนะฮะอันนี้ขอบคุณพี่แอมนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
พาเที่ยว
มันย้อนแสงไหมพี่
เนี่ยแหละพี่เพราะว่า
เราเราจะได้เห็นพระอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
เราดูเราดูเราหล่อแน่นอนย้อนแสงอย่างนี้
เห็นแต่หูกับหัวนะฮะ
ครับผมขอบคุณปาล์มและ อ้วนนะครับที่มา entertain ครับ
ผมต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับ
ใช่ครับ ครับผม
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว โอเค
ถ้าไม่มีพวกพี่เราไม่มีวัน
ถ้าไม่ถ้าพวกไม่มีพวกพี่ในวันนี้คืนนี้เราอาจจะไม่สนุกก็ได้ใช่ครับดังนั้นคืนนี้ขอบคุณพี่แอมล่วง
ครับผมแต่
อ่ะปรบมือให้พี่แอม
หน้าเลย
อันนี้เราเราจบเราจบในด้านแบบใสๆนะครับด้านมืดเรายังมีต่อคืนนี้แต่เราไม่มีถ่ายทอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับผม ดักดักดักนี่เดี๋ยวพี่
ใช่ครับ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวไวอันนี้ขอบคุณแนนซี่นะครับผม
happy ไหมล่ะกินกินอย่างเดียว
ครับผม ครับผมขอบคุณพี่เนทนะครับ ขอบคุณคุณหน้านะครับ ขอบคุณคุณแพทนะครับไม่สื่อสารเลยเลย ขอบคุณพี่ๆนะฮะ
ขอบคุณมากครับสนุกมากทริปนี้
ฮิฮิ โอ้ยกระเบน
แม่กูไปไหว้หาตั้งนาน
บังคับปะเนี่ย
สติงเลสติงเล
ใต้ผ่าน เอาติดแล้วนะติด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 ใบมานะ
เอาเอาเอา
อย่างนี้ก็มีเหรอ
คืออะไรนะคืออะไร
อันนี้
เขาบังคับเข้าใต้ท้องเรือไปไงพี่เห็นไหมไปหาละ
แถวนู้นเขาเรียกอะไรนะจ้องม่องจ้องม่อง
มามันก็มาเนาะ
เคยมีเต่าด้วย บ้าปะวะ
เฮ้ยมันเรดาร์เสียเพราะว่ามันเวีย
ผมว่ามันตาบอดชัวร์เลย
มันว่ายชนไปหมดเลย